เข้ามาเลย
ชื่อรัตนาแพงพรหมมาค่ะ
ปัญหามีอะไรบ้าง
ปัญหาเรื่องลูกอะค่ะ แล้วก็ เงินก็เก็บไม่อยู่ แล้วก็เรื่อง ความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณเวลานี้คือปัญหามีแต่ลูกที่ทำให้เกิดปัญหาใช่ไหม
ลูกนี่ก็จะเยอะค่ะ
ปัญหาเรื่องลูกค่ะ แล้วก็การเงินการงานความรักค่ะ
ก็ติดหมดและสุขภาพโอเค
ทุกอย่าง สุขภาพโอเคค่ะ
งานเงินกับคนในครอบครัว
ใช่ค่ะ
มีแท้งเด็กหนึ่งคน
หนึ่งคนค่ะ
อ้าวท่านเทวดา หนึ่งคนเด็กหนึ่งคนที่แท้งไปทำให้เกิดปัญหาทุกชนิดเลยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีเด็กเลยนั่นแหละหนอ คอยมุ่งจะทำตลอดเวลาพอ นี่แหละหนอให้เห็นอย่างนั้นเอ๋ย
อ้าวตามนี้
ค่ะ
จะให้ไปเกิดหรือเปล่า
ให้ค่ะ
ให้ไปพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมวันที่4 พฤษภาค่ะ
20 พฤษภา
4 พฤษภาค่ะ
4 พฤษภา
4 พฤษภาจัดให้เลย
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละ
15 วัน
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่แน่ใจค่ะ
ค่ะหลวงตา
ว่าไป
มาลีค่ะ
มาลีครับ
มาลี อ้าว
หลวงตาอย่าเขียนผิดนะ
ผู้ชายชื่อมาลีเหรอ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงไหนคะผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงครับ
ว่าเราเขียนว่าชายใครไปเขียนว่าชายวะ
เคยมีแบบ
รัตนาใช่ไหมเธอ
ไม่เคยมีแบบ ร่างเขาทรงเขาดูให้อะเขาบอกเป็นชายหนูก็ไม่แน่ใจค่ะ
อ๋อ
แต่หนูไม่ใช่ชายค่ะหนูเป็น
เป็นหญิง
อ๋อหนูเป็นหญิงค่ะอ๋อค่ะค่ะ
หญิง ตัดออกเป็นหญิงแท้
จ้าหญิงแท้เลยจ้ะ
เข้าใจค่ะ
หญิงแท้อ้าว
ชื่อมาลีค่ะ
มาลี
จ้ะ
กินอะไร
กินค่ะ
ว่าไป
หลวงตาจะให้กี่อย่างเหรอ
สองอย่างสามอย่างได้
2 ถึง 3อย่างบวกกันเป็น5
ไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
บอกว่า 2 บวก 3เป็น 5
ไม่เลือกสองหรือเลือกสาม
เลือก3
เร็วด่วน
เพราะยังไงต้องเลือกมากไว้ก่อนนะคะถ้าอย่างนั้นก็กินสปาเกตตี้กินเบอร์เกอร์แล้วก็กินพิซซ่า
ตามนี้น้ำหนมเซเว่นเสื้อผ้า
น้ำหนมเซเว่นเอาค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาค่ะ
เอาอะไร
ชุดนางฟ้า
นางฟ้าตามนี้
ใช่นางฟ้าเขาก็ต้องมีดาวติดตัวด้วย มีรองเท้าแก้วด้วย
นางฟ้าคาด
แจกให้มนต์ให้พรคนได้ด้วย
มีไม้เท้าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม้เท้าไม้เท้าคือแม่มด
อ๋อเหรอ
อันนี้เราเป็นนางฟ้าเรามีไม้ดาว
ไม้ดาว
ดาว
ไม้ดาว ตามนี้
หลวงตาอยากได้มนต์พิเศษอะไรเหรอให้1ข้อ
ขอให้เธอผู้รู้เรื่องไม่ได้ไปเกิดเลย
หนูพูดรู้เรื่องนะหนูก็รู้หนูชื่อเด็กหญิงมาลี
มาลีผู้รู้เรื่อง อ้าว ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
เอาอะไร
สัตว์อะไรหนอที่พูดรู้เรื่องที่สุด ติ้งต่องติ้งต่องติ้งต่องหลวงตาตอบไม่ได้หรอ
เราไม่รู้หรอกอัพต่อมา
หมา
หมาไม่เขาไม่มีการปล่อยหมาหรอก
ไม่มีการปล่อยหมา
เออ
ปล่อยกบหรือปล่อยปลาสองอย่างเลือกเอา
ปล่อยปลาดีกว่านะ
ปล่อยปลา
ปล่อยปลา10 ตัวค่ะ
10 ตัวพอสังฆทาน1 ชุด
ได้ค่ะ
เด็ก ไปได้
ไปแล้วเหรอยังพูดไม่หมดเลย
อยู่
หลวงตาจะให้ไปแล้วเหรอยังพูดไม่หมดเลย
พูดนิดหน่อย
พูดอะไรดีคะ
ไม่รู้พูดอะไรก็รีบมาเร็ว
อ๋อพูดอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอยากมาที่นี่นานแล้วแต่ไม่ได้มาสักทีไม่รู้มันติดมาขัดอะไรมันจิตโดนใจตั้งนานก็ไม่ยอมมาเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งไปไม่ได้ก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยวติดนู่นติดนี่อย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายลากคอมันมาเลย
เหรอ
จริงค่ะ
อ๋อนี่คือนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้างนู่นอ้างนี่
ใช่ค่ะ
ติดธุระ
เบี้ยวนู่นเบี้ยวนี่
ใช่ค่ะ
สุดท้ายใครลากคอมา
หนูน่ะ
หนูอยากมามากใช่ไหม
ดีแล้วสำเร็จ
จ้ะ
แบบนี้
เลยรู้สึกว่าดี
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่ามีฤทธิ์มีเดชใช้ได้บ๊ายบาย
ใช่
มีฤทธิ์มีเดช
ก็พามาได้ไง
อ๋อเขาเรียกว่ามีฤทธิ์มีเดชเหรอคะ
จริง
ใช่ไม่งั้นมันไม่มาไงก็อ้างไปเรื่อย
เข้าใจแล้ว
ไปได้
ค่ะ
บ๊ายบาย
จ้าหลวงตาแล้วเมื่อไหร่เขามาคะหลวงตา
บอกไป
ๆวันที่4 พฤษภาค่ะ
4 พฤษภา
มาเดี๋ยวจะลากคอมันมา
ได้ค่ะ
ลากคอมาเลยสาธุ มันกลัวแล้วล่ะ
จ้า
ตามนี้
พรอันพิเศษ ให้หลวงตาแข็งแรงนะ
สาธุรับไปเลยบ๊ายบาย
ลาหลวงตานะคะ
จะโชคดีอ้าว รายต่อไป